เททิ้งเทกระจัดเทขว้างวันนี้ขออนุญาตมาจัดโปรนายด่าค่ะกระบะทุกคันค่ะ D-Max Cab Auto Revo Cab Auto นะคะทุกคนหรือ สี่ ประตูออโต้ก็ตามวันนี้จัดลดล้างสต็อกรถทุกคันจากราคาหน้าป้ายกว่า หนึ่งแสนบาทลดจริงได้จริงใครสนใจดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยโหทุกคนวันนี้มาแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เป็นคลิปที่รอคอยมากแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็รอคอยอยู่เช่นกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าโบอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่มาคอมเมนต์นะคะ เวลาลงคลิปอะไรไปวันนี้ทุกคนค่ะโบจัดมาให้แล้วนะคะ วันนี้โบจัดรถล้างสต็อกสำหรับ เอฟ ซี โดยเฉพาะค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องบอกเลยว่ารถที่โบเอามาลดล้างสต็อกก็คือรถกระบะทั้งลานเลยค่ะทุกคนค่ะวันนี้โบมาจัดโปรนายด่าค่ะกระบะที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้ทุกคันราคาถูกลงจากหน้าป้ายกว่า หนึ่งแสนบาทค่ะ และที่สำคัญนะทุกคนนะใครที่ออกรถภายในเดือนนี้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้แถมยังได้โปรพิเศษผ่อนอีกทีปีหน้าได้ด้วยนะคะทุกคนเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนนะคะมาชมกระบะทั้งลานกันว่ามีคันไหนบ้างและแต่ละคันมันลดราคาจริงหรือเปล่าแต่ละคันลดไปเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันเลยมาเริ่มจากน้องที่อยู่บริเวณด้านท้ายก่อนเลยเอาจริงๆนะตอนนี้ D-Max สองพันยี่สิบสี่ เปิดตัวแล้วใช่ปะแต่ถ้าใครชอบหน้าเก่าใครไม่อยากใช้เงินดาวน์ใครไม่อยากใช้เงินออกรถอยากผ่อน เจ็ดพัน แล้วก็ได้ครบๆแบบนี้นะคะที่สำคัญนะทุกคนนะไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทผ่อนอีกทีปีนี้ปีหน้าได้ด้วยต้องมาคันนี้เลยค่ะคันนี้คือ Isuzu D-Max ค่ะ หนึ่งจุดเก้า ตัว S ค่ะสเปค Cab S Auto ขออนุญาตดูแบบไวๆนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแคปเปิดได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะคันนี้ราคาหน้าป้ายขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมแต่ใครมาจากคลิปนี้เอาไปเลยค่ะเหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทโหโคตรถูกเลยทุกคนดูดิเห็นปะได้เลขไมล์แบบใหม่ๆเลยนะคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ สี่หมื่น รถปี ยี่สิบ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วอ่ะเดี๋ยวพาดูคันต่อไปกันเลยขออนุญาตไม่เรียงแบรนด์นะใครไวใครได้ใครเห็นคันไหนแคปคันนั้นแล้วก็ส่งมาได้เลยคันนี้นะเป็น Revo Smart Cab ค่ะ สองจุดสี่ Entry Z Edition ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทใครมาจากคลิปวิดีโอนี้เอาไปเลยราคาพิเศษค่ะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันทุกคนแคปออโต้ดูดิว่าคันนี้โคตรสวยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หมื่นสี่พัน เออโดยโดยเฉพาะสาวกเลโวนะตอนนี้ป้ายแดงยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมใช่ไหมยังได้ตัวนี้อยู่เท่ากับซื้อไปได้เหมือนป้ายแดงเลยเอาจริงแต่ซื้อในราคา สี่แสนแปดหมื่น โคตรถูกผ่อน เจ็ดพัน เงินออกรถไม่ต้องใช้มาที่น้อง D-Max อีกแล้วคันนี้มาพร้อมกับ Mac มาพร้อมกับจอ Android กล้องหลังแถมให้แล้วใส่ให้แล้วจากวัยรุ่นคันนี้ถ้าใครอยากได้รถล้อเดิมอ่าบอกได้จัดให้ได้เหมือนกันจะเอาอะไรขอให้บอกขอให้ซื้อก็พอนะคะคันนี้เหมือนเดิมราคาหน้าป้ายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทวันนี้เอาไปเลยสำหรับใครที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นเหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทรถปียี่สิบเอ็ดทุกคันและที่สำคัญเราจะบอกแบบนี้ทุกคนมาซื้อมือสองเงินออกรถไม่ต้องใช้เก็บเงินดาวไว้ในกระเป๋าเลยนะคะแล้วก็เอารถไปเที่ยวได้เลยทุกคนแล้วก็ผ่อนอีกทีนะปีหน้าเลยค่ะที่สำคัญทุกคันจัดจอ Android กล้องหลังให้แล้วสาวๆขับได้ไม่ต้องกังวลเลยนะสาวๆหลายคนกังวลว่าพี่หนูอยากขับรถกระบะแต่หนูขับไม่ได้รถเป็นยางไม่ต้องกลัวจอ Android กล้องหลังจัดการให้แล้วมากันที่คันนี้ต่อมาค่ะคันนี้นะคะเป็นตัว D-Max เหมือนกัน ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์สองหมื่น พร้อมกับแม็กซิ่งแบบนี้ เดี๋ยวก่อนทุกคน ใครที่บอกโอ้ยพี่ลดราคาทำไม รถมันชนหรือเปล่านี่ warranty ตรวจสภาพจากเว็บไซต์นะคะ รถโดนใจนะคะ by Finance หรือว่าธนาคารทหารไทยธนชาตนะคะ คันนี้เนี่ยตรวจแล้วทุกคันไม่ใช่เฉพาะคันนี้ทุกคันมีไฟล์ตรวจสภาพทั้งหมด ไฟล์ตรวจตรวจสภาพตรวจโดยบริษัท Go Inspection นะคะ เป็นบริษัทที่ตรวจรถมือสองโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวทักมาขอไฟล์ได้นะคะอ่ะถัดมาอีกหนึ่งคัน คันนี้เหมือนเดิมค่ะ แคปออโต้ในค่าย Isuzu นะคะ มาแรงมากๆเลยค่ะ นี่สเปคแคป S Auto เหมือนกันค่ะ คันนี้เป็นเดิมๆโรงงานราคาหน้าป้ายขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ใครมาจากคลิปนี้เอาไปเทเหมือนกันค่ะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โคตรคุ้มเอาจริงๆทุกคนได้กระบะปีใหม่ไม่น้อยเงินออกรถไม่ต้องผ่อนอีกทีปีหน้ารับรถไปเอาไปทำมาหากินก่อน เอาไปสร้างอาชีพเอาไปสร้างรายได้ เอาไปพาคนที่คุณรักไปเที่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยผ่อนอ่ะถัดมาด้านนี้เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่เหมือนกันค่ะสำหรับใครที่อยากได้รถเดิมต้องคันนี้เลยรถปี สองพันยี่สิบสอง แท้นะ แท้เลยแท้ตั้งแต่ belt รถเลยค่ะ คันนี้เป็น D-Max นะคะแคปออโต้เช่นเดียวกันค่ะทุกคนไปดูข้างในเลยโคตรสวยรถโคตรใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หมื่นเดียว และเดิมทั้งคัน คันนี้เหมือนกันค่ะ ราคาหน้าป้ายตั้งอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะทุกคน เจ็ดพัน นะ เอาไปเลยใครมาจากคลิปนี้ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกฟากหนึ่งนะสำหรับฟากนี้ สี่ ประตู manual กับ สี่ ประตูออโต้นี่นะคะ Hilux Revo สองจุดสี่ Double Cab นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Entry Z Edition ดูดิ โคตรสวยทุกคนเปิดไปดูเลย ดู ดูเลย ดูเลยกระบะ manual คันนี้หน้าป้ายเท่าไหร่ช่างภาพตะกล้องหกแสนกว่า ใช่ไหม มาจากคลิปนี้เอาไปเลย คันนี้ห้าแสนหกเองทุกคน ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เหมือนกัน ใครมาจากคลิปนี้เอาไปเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกคนค่ะ เลขไมล์สามหมื่นสามพัน รถปี สองพันยี่สิบ พร้อมล้อแม็กโคตรเท่ไม่ล้นด้วยนะ เห็นปะเห็นไหมดูดิ เห็นปะเออ เอาเรื่องนะทุกคนบอกเลยอ่ะถัดมาคันนี้ค่ะ สี่ ประตู ออโต้แบบแถมเบาะสีเดียวกับ Fortuner ให้ด้วยเรียบร้อยแล้วในคลิปนี้ คันนี้ราคาหน้าป้าย หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ใครมาจากคลิปนี้นะคะเอาไปเลยนะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดให้เทกระจาดความกระจายเลยนะคลิปนี้เฉพาะคลิปนี้เท่านั้น ใครที่เดินมาหน้าร้านไม่ได้นะคะ ต้องเป็นคนที่มาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ ย้ำอีกรอบทุกคันออกรถเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมใครออกรถในเดือนนี้ เดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่นให้ผ่อนอีกทีปีหน้า ปีนี้ไม่ต้องผ่อน เอารถไปก่อน เอาไปทำหากิน เอาไปเที่ยวก่อน อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกระจัดเลโวกันบ้าง แล้วก็สี่ประตูออโต้กันบ้างว่าจะมีคันไหนบ้างไปดูกันเลยจ้า ถัดมาคันนี้ค่ะ แคปออโต้เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบรนด์เลโวทุกคนใครซื้อเลโวเนี่ยคุ้มนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันยังเป็นหน้าเดิมอยู่ มันยังเป็นโฉมเดิมเขายังไม่ได้เปลี่ยนโฉมหรือเปลี่ยนอะไร ซื้อไปก็ยังเหมือนได้ป้ายแดง แค่ไม่ได้ใส่ป้ายสีแดง แต่ถ้าใครอยากได้ป้ายแดงบอกเดี๋ยวใส่ให้ก็ได้นะคะล้อเล่นนะ คันนี้เลโวค่ะ สองจุดสี่ Smart Cab Entry Z Edition Cab Auto ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์หมื่นกว่าๆเท่านั้น ราคาหน้าป้ายขายอยู่ที่ ห้าแสน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คลิปนี้เหมือนเดิมเอาไปเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถจริง รถจริงจังมากๆเลยนะทุกคนนะ ถัดมาอีกคันนึงค่ะ คันนี้ได้เป็นตัว Mid อ่า ทุกคนลองสังเกตนะ ถ้าเป็นตัว Entry เนี่ย แม็กมันจะเป็นล้อกระทะและเป็นเป็นเป็นกระทะครอบฝาครอบ แต่อันนี้เป็นตัว Mid ซึ่งจะได้ล้อแม็กเลยข้างในมี cruise control ให้พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะ สองจุดสี่ เหมือนกันแอะเห็นไหมมีการเปลี่ยนเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะสีเดียวกับ Fortuner ด้วยโคตรสวยแล้วเราเปลี่ยนแผงประตูข้างให้ด้วยนะ ไม่ได้เปลี่ยนแค่เบาะนะทุกคน แผงประตูข้างก็จัดให้ อันนี้ได้ตัว Mid เลยนะคะ ย้ำว่าตัว Mid นะ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ใครมาจากคลิปนี้เอาไปเลยในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถจริง รถจังให้เลยนะ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ถัดมานี่ สี่ ประตูออโต้นะคะ เหมือนกัน Z Edition อ่ะ เดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวพาไปดูแบรนด์อื่นๆบ้างดีกว่าว่ามีแบรนด์ไหนน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยจ้า นี่ก่อน โฟร์ wheel สามพัน V-Cross สามพัน ปี สองพันสิบหก ได้ โฟร์ wheel ได้ตัวท็อป คันนี้ราคาหน้าป้ายขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดพัน บาท แต่ใครมาจากคลิปนี้นะ เอาไปเลย สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน V-Cross ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน นี่ ท็อปสุด ไอสมาร์ทตามหารถหาย warranty ศูนย์เหลือครบครบ ใครอยากได้ออโต้ตัวสูง สี่ ประตู แบรนด์นี้บอกเลยเปิดใจตัดภาพซะทุกคน Push Start Apple CarPlay Android Auto มีระบบกันลื่นไถลช่วยลงทางลาดชัน แล้วซื้อไปไม่ต้องซ่อม warranty ศูนย์เหลือเน้นๆอีก สองถึงสาม ปีแน่น ๆ เลย เอาจริงข้างในแม่งโคตรสวย อ่าหรือว่าใครที่จะดูเป็นโฉมเก่าก็มีเหมือนกัน Xpander Grand X นะคะ คันนี้ราคาหน้าป้าย ห้าแสนสองหมื่น ใครมาจากคลิปนี้เอาไป สี่แสนกว่าบาทพอ ให้จริง นายด่าแล้วบางป่านนี้นายดูคลิปอยู่นายด่าแหละนะคะ แต่ไม่เป็นไร ลดให้ทุกคนคันละแสนบอกแล้วจริงๆให้จริงๆ และที่สำคัญให้โปรทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่มาจากคลิปนี้นะ บอกก่อนนะอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้อยู่ต่างจังหวัดเหนือกลางอีสานใต้อะไรก็ตามออกได้ทุกคัน และทุกคันเรามี warranty ตรวจสภาพให้ทุกคันเลยเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งแบรนด์นี่ Mazda บี ที ห้าสิบ มีทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงนะคะ ตัวเตี้ย manual ใครที่ชอบรถที่ช่วงล่างดี เน้นช่วงล่างเป็นหลัก รถปีใหม่ไมล์น้อย รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หมื่นหนึ่งหน้าป้ายขาย สี่จุดเจ็ด วันนี้เอาไปเลยราคาเผื่อๆนะคะ สี่แสนต้นๆเท่านั้นนะ ให้จริงนะ นายด่าแหละป่านนี้ไม่เป็นไรนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะถัดไปคันหลังสุด คันสุดท้ายและท้ายสุด บี ที ห้าสิบ ตัวสูงนะคะ เป็น cab Highlander นะคะ หรือว่า Hi-Racer นะ ก็ได้เป็น cab ตัวสูงที่เป็นตัวเกียร์ manual บอกเลยนะ ใครที่จะหารถที่ช่วงล่างกระบะที่ช่วงล่างดี ต้อง บี ที ห้าสิบ ลองจาก Ford พอกัน Ford เนี่ยหลายคนกังวลเรื่องอะไรแต่ถ้ามา Mazda เนี่ยจบเลย เครื่องยนต์ผลิตโรงงานเดียวกับ Isuzu แต่ช่วงล่างเซ็ตแบบ Mazda แม่ง feel โคตรดีนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปกันสำหรับคนที่มาจากคลิปนี้ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยจ้า และนี่อีกสามคันข้างหลังจัดให้เหมือนกันรถสูงสุด หนึ่งแสนบาทบอกแล้วว่ารถจริงไม่มีกั๊กสำหรับใครที่อยากหากระบะนะคะ cab ออโต้ cab manual ตัวสูงตัวเตี้ยสี่ประตูออโต้สี่ประตู manual ปีใหม่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หมดกังวลเรื่องซ่อมหมดกังวลเรื่องของอะไหล่ที่หายากแล้วที่สำคัญวันนี้ มาหาโบทุกคันเงินออกรถไม่ต้องใช้ แถมยังได้โปรโมชั่นผ่อนอีกทีปีหน้าด้วยนะคะ เหนือกลางอีสานใต้เซ็นได้หมด มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน ถูกใจคันไหนชอบคันไหนทุกคนแคปภาพมาแล้วทักมาได้เลย อาชีพอะไรก็ออกได้ขอแค่มีหลักฐานยืนยันการทำอาชีพก็พอนะคะสำหรับใครที่สนใจคันไหนในคลิปนี้ โปรโมชั่นนี้ภายในเดือนนี้เท่านั้น และต้องมาจากคลิปนี้เท่านั้นเดินมาหน้าร้านไม่ได้นะจ๊ะส่วนลดขนาดนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะ หากระบะมือสองไม่ต้องลงทุนสักบาทนะคะ แถมผ่อนอีกทีปีหน้าอย่าลืมนึกถึงโบราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ